ที่ตรวจสอบมาได้ความว่ายังไงบ้าง
นั่นเป็นสะพานที่ปิดอาจารย์ฮันเป็นฆาตกรครับ
สถานการณ์ตอนนี้อาจไม่ค่อยดีนะ
พูดมาเลยค่ะ
บนรถเทศมนตรียูมีลายนิ้วมือผู้ต้องสงสัยฮันซึงมิน
อาจารย์ฮันกับพ่อคุณเคยพบกันส่วนตัวไหม
ต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแน่ค่ะ
เมื่อก่อนฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าความเชื่อเป็นแค่ภาพลวงตา
ฉันรู้จักแกดีแกไม่ใช่คนที่จะทิ้งหลักฐานเอาไว้
โอ้ยเด็กใหม่มาเว้ยแนะนำตัวหน่อยเสียน้อง
นักโทษเก้าเจ็ดเจ็ดแปดเดินไปตามห้องเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ในคดีนี้มันไม่สำคัญว่าลงมือฆ่าเขายังไงแต่ฆ่าทำไมต่างหากที่สำคัญ
ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรกันแน่คะ
อ๋อจะให้ข้อมูลเหรอครับ
เอกสารที่เกี่ยวข้องผมจะส่งเมลให้แล้วกันนะครับ
ที่เรือนจำโทรมานะครับคือว่าคังแดฮุนตายแล้วนะครับ
ตอนนี้วิธีที่ผมพอจะเลือกได้มีเพียงคุณทางเดียวเท่านั้น
มันจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการแน่นอนค่ะฉันจะเริ่มสืบเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ
ตอนนี้พวกเราอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้วสินะ
สารประกอบไซยาไนด์ที่มาจากไบเบิลเล่มนี้เหมือนกับที่มีอยู่ในตัวคังแดฮุนหรือเปล่าคะ
ผมจะพูดเป็นอย่างสุดท้ายนะตอนนี้นะพอได้แล้วพอซะเถอะ
คุณพูดสิคะว่าเพราะอะไรคุณถึงต้องโกหกเลยคะ
ไม่ว่าจะถามยังไงผมก็จะตอบเหมือนเดิมหลักฐานที่ผมฆ่านายกเทศมนตรียูฮงมินมันสมบูรณ์แบบ
แม็กซ์ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง